มาร่วมด้วยช่วยกัน มาช่วยงานขาวดำ โอ้ย แม่ดาวกับแม่ดวน แม่บันคือช่วยงานดีคักแท้ นึ่งข้าวเจ้า นึ่งข้าวเจ้าเสร็จแล้วก็สิมากรอกข้าว ตื่นตะเดิก นึ่งข้าวเบิดมื้อ ทางนี้นึ่งข้าวไฮ่ข้าว <coughs> ร่วมด้วยช่วยกันดีคัก ทางนี้ก็สิหมักหมูไว้ถ้าเฮ็ดไข่พะโล้ เมนูไข่พะโล้ อันนี้ไก่ทอด เมนูไก่ทอด ทางนี้กำลังทอดไก่ ทอดไก่กำลังพอดีเลย อีกหน่อยก็จะสุกแล้ว ทางนี้ร่วมด้วยช่วยกันสับมะละกอไว้ส้มตำ ส้มตำกับไก่ทอดพอดีกัน ทางนี้ก็สิเป็นมุมตำส้ม ผู้ใดอยากกินก็มาตำทางนี้ พู้นล่ะ บ้านฮ่องไผ่เฮา เป็นการเป็นงานซอยกันดีคัก งานขาวดำพี่น้อง เฮ็ดหยังล่ะแม่ <laughs> แม่
ฝาหม้อน่ะมาบังอ่ะ บ่ ของก็ได้ 16 17 พอแล้วติ
พากันตำปลาแดกบอง ชิมไป ปลาแดกบองใส่ ปลาแดกบอง เอาบัดนี้มาเบิ่งพี่นางดวนเฮ็ดหยังกินเนาะ
บองปลาแดก
บองปลาแดก หอมคักแท้
อร่อย อร่อยเลย
อร่อย อร่อยนะคะ ป๊าด กินกับลวกผักเนาะ
ส้มผักนะฮะ ส้มผักมันกัด
<laughs> ร่วมด้วยช่วยกัน แม่ครัว ทางนี้หลานสาวคนสวยเฮ็ดหยังคะ
ได้กินแล้ว ถ้วยเช็ดจานจ้า
พูดเหรอ เอ้ย เลิศ
แล้วบอกน้อยนั่นน่ะ
เอา วันนี้ช่วยกันทางนี้ ทอดไก่ แม่ครัวทอดไก่
ไก่สวยงามค่ะ
โอ้ ทอดไก่น่ากินมากเลยค่ะ แม่สุภาพ พูดเหรอ น่ากินมากเลยไก่ทอด ทางนั้น แม่นทางนั้นตำบักหุ่งบ่เนี่ย ไปเบิ่งทางนู้นกัน แม่นตำบักหุ่งแหม เป็นตาแซ่บแท้ พูดเหรอ โอ้ย ฝีมือล้วนๆ ตำปั๊วๆ ทางนั้นหั่นผักนะคะ โอ้ อันนี้หัวหน้าแม่ครัว หัวหน้าแม่ครัวซอยข่าตะไคร้ สิเฮ็ดหยังพี่นาง พี่นางทั้งสองสิบองปลาแดก อาหารหลักพี่น้องกินหยังก็บ่แล้วค่ะ บ่คือปลาแดกบองเนาะ ปลาแดกบองกับลวกผัก กินแล้วแซ่บหลาย ทางนี้ก็เฮ็ดหยังล่ะนะสั่น กระทะที่ใดแล้ว กระทะที่ห้าแล้ว น่องไก่ทอด ทางนี้ก็สิ ทางนี้ก็ อุ้ย หยังอะ กอกข้าวนะคะ นึ่งข้าวแล้ว กอกข้าวซอยกัน ครีเอเตอร์ก็มากอกข้าวซอย ในงาน กำลังเตรียมงาน ทางนี้ก็สิทำปลาร้าบอง โอ้ย ปลาร้าบอง ปลาแดกอีหยังล่ะนะ สมัครโตใหญ่
ปลาแดกมาจากอุดร หนองคาย
ปลาแดกบอง เป็นตาแซ่บเนาะ ตอนปลาแดกนี่ นี่แหละแนวกินกับลวกผักจั่งแซ่บ พู้นเหรอ หน้าแต่ง แม่ครัว ซอยกันดีคัก ในงานขาวดำ